ผมอันนี้ครับ ตัวละครนี้ เอ่อ ไม่ เสียเพชรไปกับเสียเพชรไปหมดเลย อ๋อตอนแรกผมเหลือหนึ่งเพชร เหลือประมาณห้าเพชรแล้วเอาไปซื้อร้านค้าละ ผมก็อยู่เซิร์ฟนอกนะจ๊ะ ใครอยากเล่นกับผม คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วตามสัญญาด้วยนะจ๊ะว่าจะแจกเพชร นี่ครับใครอยากได้เพชรแบบฟรีๆก็ นะใส่ ยู ไอ ดี ตามนี้ครับ แล้วก็ คอมเมนต์มา ขอเพชร ใส่เดียว อืม ใครจะเล่นกับผม รับหมดนะจ๊ะรับคนเล่น อันนึง รู้สึกรับของไป อันนี้เราก็มีแล้วกระทะ อันนี้ก็ส่งไปแล้ว กูก็ได้แล้วเออ อยากส่งอีก นะผมเพิ่งเล่นมิกกี้แมว ผมก็จะมาแจกเพชรนะจ๊ะ ใครเนี่ย อืมออกแบบ อืม แจกเพชรแจกเพชรครับแจกเพชร วันนี้พี่ก็ไปซื้อบัตรมาแล้วนะบัตรหกร้อยเชล อ่าวันนี้เราก็จะมาแจกเพชรแล้วนะจ๊ะ ออเดอร์วีอะไร